สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็น EP ที่ 8 นะครับ ตอนที่ 8 ของเกม Alien Isolation ครับลุงหนูเล่นเกมนี้บน PlayStation 4 ครับ ก็มาติดตามเรื่องราวกันต่อครับว่า Ripley ลุงหนูจะเป็นยังไงครับ แจ้งไว้นิดนึงครับ ตอนนี้ EP นี้ลุงหนูเล่นแบบ 2 เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันที่แบบ Ripley ลุงหนูเป็นคนไม่ดี แล้วก็เป็นคนดีครับ เรามาดูว่าการเป็นคนไม่ดีและคนดีจะเป็นยังไงครับ มาเริ่มกันเลยครับ ลุยครับ ครับก็ต่อจากตอนที่แล้วเรา save ตรงนี้นะครับ แล้วก็พยายามจะกลับไปหาซามูเอลแล้วก็เพื่อนผู้หญิงของเราลุงหนูลืมชื่อครับ เทเลอร์ครับ พอเทเลอร์บาดเจ็บเราจะต้องเอาชุดปฐมพยาบาลไปให้เทเลอร์นะครับ รักษาเขา ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าคือโรงงานอะไรครับเนี่ย งองแงงงองแงง เราก็เหมือนเดิมครับ ต้องหมอบคลาน ระวังศัตรู Alien android แล้วก็คนครับ ตอนนี้ถ้าเห็นก็จะคือ เห็นไหมครับ คนอยู่ที่ออฟฟิศไกลๆนั่น เห็นไหมครับ คนอยู่ตรงออฟฟิศต้องหลบไม่ให้เห็นริปลีย์ลุงหนูนะครับคนเดินไปเดินมาเห็นไหมครับ โอ้ยจะเห็นเราไหมเนี่ย โอ้ยหลบมาครับ หลบตรงนี้ก่อนไปทีละจุด ไปทีละจุด ตรงนี้เป็นปุ่มแจ้งเตือนภัยครับ ถ้ากดริบลี่ลุงหนูคงแย่ครับ ไม่กดนะครับตรงนี้สำหรับใครที่เล่นเกมนี้ก็ดูตั้งแต่ EP 1 มาจนถึงตอนนี้ได้นะครับ ลุงหนูเป็นเหมือน gameplay แล้วก็ walkthrough ครับ เอาละไปทางไหน ซ้าย ดู tracker
This has got to be a bad dream.
ค่อยๆไป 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 ค่อยๆย่องนะครับ ค่อยๆย่องยังปลอดภัยอยู่เนาะดูก่อนเพื่อความไม่ประมาท เพื่อความไม่ประมาทนะครับ เหมือนได้ยินเสียงคนไอไกลๆ มาเจอของโอ้ แหมเสียงดังจังเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
This place looks safe.
โอ้โอ
Someone must know what's going on.
โอ้โอ โอ้โอ เห็นเราไหมเนี่ย เห็นเราไหมอ่ะ
This has got to be a bad dream.
Just need to see the family again. That's all I want.
เห็นไหมเห็นไหมเห็น โอ้ยเห็นด้วย
Oh no.
เห็นด้วยเห็นไหมเห็นไหม เห็นเราหรือเปล่าเห็นริบลี่ลุงหนูเปล่าเนี่ย ชักปืนออกมาแล้วน่ะ
The hell did I agree to come out here?
น่ะ ชักปืนออกมาแล้วจะเห็นเราไหมอ่ะ เราต้องไปทางซ้าย หลบอยู่ตรงนี้ยังเห็นไหม หรือว่ายังไม่เห็น
Don't make me do this!
โอ้
Do you really want to die?
บอกว่า เราอยากตายเห รอ
You have no warning!
โอ้ยิงเราแล้วน่ะตกลงเห็นด้วย
Not even before it all went to shit.
อ้าว ริบลี่ลุงหนูต้องเปลี่ยนเป็นปืน เพราะเห็นเราแล้ว โอ้ยริบลี่ลุงหนูยิงมั่วโอ้โอ้ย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 โอ้
What the
ย
is that?
กระสุนเหลือกี่ นัด
I gave you every chance to get away!
หนีก่อน หนีสิครับหนี โอ้ยริบลี่ลุงหนูโดนยิง หนีก่อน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 ไปตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน โอเครักษาตัวก่อนบาดเจ็บอยู่ครับ บาดเจ็บอยู่ เติมกระสุน ไหนๆจะต้องลุยกันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าตามเรามาแล้ว เติมพลังก่อน เอาละ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
What do you want?
นั่นไงมันตามเรามาแล้ว ได้มา มา
That coming.
เอากระสุนหมดกระสุนหมด กระสุนหมด
I tried to warn you!
บอกว่าเตือนแล้วนะเตือนเราแล้วนะ คราวนี้ริบลี่ลุงหนูเป็นนักล่าแล้ว
Can't let you.
เอากระสุนหมดอีกยิงก็มั่ว ริบลี่ลุงหนู เติมพลังก่อนเมื่อกี้โดนยิงไป ล่าต่อ เก็บของมีของให้เก็บไหม เก็บมาให้หมด อันนี้ของช่องเก็บของเต็ม
And I'm on.
อ้าว กลับมาอีกแล้วเหรอ วอนซะแล้ว อันนี้คือแบบเป็นริปลีย์ลุงหนูที่ไม่ดีนะครับ โหดร้ายไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำลุงหนูตัดสินใจว่า ไม่เป็นแบบนี้ดีกว่า เลยขอเป็นแบบ2ครับ ลองมาดูว่า ถ้าเราเป็นคนดีที่ไม่ ทำร้ายกันจะเป็นยังไง
Everywhere is so empty.
มาดูกันครับ ได้ยินเสียงไอช่องเปิดแล้วก็
Keep your head together. You can do it.
ปล่อยให้คุยกันไปก่อน มีเสียงไอละ เหมือนว่าถ้ามีเสียงไอจะเป็นสัญญาณให้เราเดินหรือเปล่านะครับ ไอแล้วไอแล้ว ไปเลย รีบๆลุงหนู
This is all shades of fun.
นั่นนะก้มแล้วเพราะไอ รีบไป รีบไป เห็นเราไหมอ่ะ เป็นคนดีอ่ะ เป็นคนดี เห็นไหม เห็นไหม เราไหม หลบก่อน ไอแล้ว ไอแล้ว
This place.
ไปได้ อันนี้แบบไม่เป็นคนไม่โหดร้ายนะครับ ไม่ทำร้ายกันนะครับ ก็ หลบอยู่ตรงนี้ เหมือนเดิม ตั้งหลักก่อน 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 ตามเรามาไหม ตามเรามาไหม มีของให้เก็บ เก็บได้ไหม เก็บได้ เราต้องเข้า คอมพิวเตอร์นี้เพื่อให้เรื่องราวดำเนินต่อนะครับ เข้าแล้วตัดมาเลยครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา มีจุด save อยู่ทางขวา แต่ก่อนที่จะไป save ก็เหมือนเดิมครับ ดูหน้าดูหลังให้ดีก่อน มีของให้เก็บอีกแล้ว โอเค save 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 เลย โอเค save แล้วมีของให้เก็บด้วย เอาละ คราวนี้เราก็ ย่องเหมือนเดิมนะครับ ย่องเหมือนเดิม ของอีกไหม ยังห่วงเก็บของอีกนะครับ รีบๆลุงหนูเนี่ย ไปทางไหนดี ก็คงต้องกลับไป เพราะว่า ที่เราจะไป ขึ้นลิฟต์ไปอีกที่หนึ่งไปช่วยเทเลอร์นะครับ การเป็นคนดีมันก็ยากอย่างนี้นะครับ
Can't trust anyone. Gotta make my own way.
แอบมองเรา ยังไม่ใช่แอบมองมองเราอยู่ เห็นเราไหมเนี่ย
Everywhere is so empty.
คุยอยู่ คุยกัน คุยกัน เห็นเราไหม ไม่เห็น ไม่เห็นนะ ไม่เห็น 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 ไป รีบๆลุงหนูรีบไป เป็นคนดีนะ ไม่มีการทำร้ายกันเนาะ ว่าแต่ Alien มีไหมอ่ะ ตามเรามาไหม โอเค ปลอดภัย เหมือนเดิมครับ ลุงหนูก็ สำรวจก่อน เผื่อมีของมีค่าให้เรา มีไอเทมให้เราเก็บนะครับ นี่แหละ ที่เราจะต้องเตรียม ขึ้นลิฟต์ต่อกลับไปช่วยเทเลอร์นะครับ ที่บาดเจ็บอยู่ มีของไหม โอ้โห ของเต็มเลย ช่วงเก็บของครับ ช่วงเก็บไอเทม ของเต็มตอนนี้ก็ ต้องจัดระเบียบของของลุงหนูนะครับ ตัดมาก็หลังจากจัดแล้วก็ เตรียมตัวไปต่อ นั่นคือลิฟต์ทางขวาที่เราจะไปช่วยเทเลอร์ครับ ขึ้นลิฟต์ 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 ปลอดภัยยัง กดเลย โอเค ภารกิจสำเร็จ ครับ ก็นี่นะครับ แบบเป็นคนดีและคนไม่ดี <laughs> สำหรับ EP นี้ครับ ในเกม Alien Isolation ครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามกันมาจนจบคลิปนี้ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปอื่นๆของลุงหนูด้วยครับ ฝากแชร์แล้วก็ Subscribe ช่อง YouTube ของลุงหนูด้วยครับ แล้วยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปอื่นๆของลุงหนูครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับ